นี่ครับจุ่มจุ่มสำเพ็งนะครับผมเยอะแยะมากเลย นี่ครับฝั่งนี้ก็มีเยอะแยะมากเลย นี่ครับ เยอะแยะมากเลย นี่ครับฝั่งนี้เต็มเลยครับ นี่ครับเต็มเลย
เป็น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 สองเอเป็นเอนี่เป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบ
กุชชี่
โลละสี่ร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม นะ ก็
เยอะแยะเลยนะครับที่สำเพ็งนะครับผม คนเยอะอยู่ ฝนตกครับผมคน เยอะอยู่
สองสามห้า ห้าบาท นะ